สวัสดีค่ะ <laughs> หายไปนานมากนะคะ โอเค มาพบกับนุ้ยในช่องเพื่อนข้างบ้าน เพื่อนๆจ๋า หายไปนานแล้วก็ วันนี้ที่จะมาดูนะคะ ก็เขาก็ออกไปประมาณแบบครึ่งเดือนอะไรแล้วนะคะ นุ้ยก็เพิ่งมีโอกาสมาได้ดูเนาะ แล้วก็หลังจากนี้ก็น่าจะ ตามเก็บคลิปเก่าๆนะคะแต่วันนี้เรามาเปิดประเดิมการกลับมาในรอบครึ่งเดือนนะคะ ของเราก็คือรายการ วอร์คราฟ นะคะ Level 18 เนาะ เป็นเบื้องหลังเพลงเปิดตัวได้แล้วนะคะ เขาก็ให้ชื่อคลิปว่าเบื้องหลังเปิดตัวได้แล้ว เอ๊ะ ชื่อเพลงหรือว่า เรื่องจริง ไม่ค่ะ เขาไม่ได้บอก แต่นุ้ยบอกเรื่องจริง เขาเปิดตัวได้แล้ว เดี๋ยวนี้เขาก็เปิดตัวกันบ่อยเนาะ โมเมนต์มีแทบทุกวันทุกอีเวนท์ทุกที่ที่เขาไปนะคะ อ่ะ เพื่อนๆจ๋า โอเค ก่อนจะไปดูนะคะ นุ้ยฝากเพื่อนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องเพื่อนข้างบ้านด้วยนะคะ อ่ะ ถ้ามี เดี๋ยวนี้งานยุ่งนิดหน่อย ไม่หน่อยอะ หลายเลยนะคะ เพื่อจะเคลียร์ เพื่อจะไปเที่ยว เดี๋ยวจะมีทริปไปเที่ยวนะคะ ก็เลยช่วงนี้ต้องปั่นต้องเคลียร์นะคะ ก็มีอะไรก็ไปตามหาใน IG นะเพื่อนๆ <laughs> อ่ะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวเราไปดู วอร์คราฟ Level 18 พร้อมกันเลยจ้า
เอาแล้วเหรอ
เอาแล้ว
ผู้จัดการนัดผม6 โมง
แล้วตอนนี้
อ๋อ7 โมงละ ไม่เห็นมีใครมาเนี่ยงงไปหมดละหน้าเต็ดพร้อม7:30นะ
แล้วตอนนี้
ก็7 โมงไง
อันนี้มันเป็นแบบ ถ่ายแบบ MV ธรรมชาติชิวๆอะ
เตรียมพวงอะไรมาด้วย
เราก็ไม่ต้องแต่งหน้า พี่อันขับหลงไปประมาณ3 รอบอะวนได้ขึ้นสะพานเนี่ย ประมาณ2 รอบ
เริ่ม
เปิดก็ฮาแล้ว คู่เนี้ย ใช่ไหม
สวัสดีครับพบกับรายการบอกค้าครับ นี่ไม่ใช่เสียงตบมือนะฮะคือเสียง
ตบหน้า
โดนตบหน้า ตบหน้าฉัน
ก็ตอนนี้ยังไม่รู้ชื่อเพลงเลยเนี่ย
ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ
เอ้า
ผมจำไม่ได้
เพลงมันร้องไงอะคะ
ตอนนี้ก็ร้องไม่ได้เอาจริงๆเอาจริงร้องไม่ได้จริง
เดี๋ยวไปดูกัน
ยังดูอีกเหรออันนี้คือลงวอร์คราฟ วอร์คราฟ ปรัชญาในการสร้าง channel รายการนี้ คือไปไกลมากเลยนะ <laughs> จากตอน ทำเบื้องหลัง MV แล้ว อะไรก็ได้
ไปเรื่อยๆอะไรก็ได้
ก็อยากให้รับชมเบื้องหลังแล้วกัน ไปเลยค่ะวอร์คราฟ
คนไม่รักเขาไม่ดูแลไม่แค่กันเก่งขนาดเนี้ยคนไม่รักฉันไม่สบาย
จะถึงท่อนซิงค์แล้วนะครับ แต่กูร้องไม่เป็น เมื่อกี้ถามเขาว่าร้องยังไงเขาหน้าเหวอเลย เขาแบบ เพลงมึง
แล้วตอนนี้เจ้าของช่องก็ยังไม่มา
ลงช่องนั้นเหรอ
ลงช่องนั้น
เอาละ มุมมิบแล้วกันลองดู
อ่า
จะยอมเป็นแฟนกันได้หรือยังมันเลหรือเปล่า
แต่ MV อะภาพสวยนะ
นี่เลยเปลี่ยนชุด เป็น hip hop boy
feel ดีภาพสวย
ไม่ใช่
เลยเหรอ
ไม่ใช่พี่ เป็น lifeguard
อ่า
นะครับผม วันนี้ เอามาเป็น เรียกได้ว่ามาเป็น แขกรับเชิญ
อ่า
ละกันเล็กๆน้อยๆนะฮะใน MV เพลงนะครับผมเปิดตัวได้แล้ว
เกลียดจอนวะ
ใครก็คอยมาท้าคอยมาซักนี่เพื่อนก็คอยมาซ้ำคอยมาย้ำอีกฉันเลยต้องมาถามต้องมาถามสิจะยอมเป็นแฟนกันได้หรือยังมันเลหรือเปล่าแค่
ก็ที่เธอยังไม่โอโลเลหรือเธอแกล้ง
อืมได้เหรอ
เรื่องดื้อเรื่องซนเนี่ย นิดนึง
เสียบ้าปะเนี่ย
เพื่อนก็คอยมาซ้ำคอยมาย้ำอีกฉันเลยต้องมาถามต้องมาถามสิแล้วเมื่อไรเธอเองจะยอมมาบอกรัก
ไปกันเลยครับพี่น้อง
เอ้าเดอะทอยเวอร์ชันคาราบาว
เช้าลืมตาขึ้นมาในคืนนี้ยามเช้าตรู่ แต่ว่า ก็แล้วแต่
เฮ้ยได้เหรอ
กี่เพลงเนี่ย
วอครับครับพี่น้อง หัวใจลำมันร้อง ผมมาในสไตล์เดอะคาราบาว เป็นเดอะทอยผสมกับคาราบาวฮะ นี่ไง ข้างในอาจจะดูเป็นเดอะทอย แต่ว่าข้างนอก เป็นพี่แอด เพียงแค่ฉันก็ไม่รู้ว่าจะวันที่มันจะมันแค่มัน
อ๋อพอแล้วยึดไปเลยละ
เอ้า เพียงแค่ฝนตกลงที่หน้าต่างในตอนเช้าครับพี่น้องครับ
ถึงขั้นต้องยึดไวเลสอะแก
ชีวิตก็เหมือนฝนพรำ เพียงแค่ฝนตกในวันหยุด แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าชีวิตมันจะเข้าไปทางไหนเพราะชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน
ไปครับ
เข้าไปดูเลย โทษทีนะครับ คุณใช้แปรงปัดอันนี้ไม่เป็นผมมีแปรงมานำเสนอ
เฮ้ย แบบใหม่เหรอ
โอเคตัวนี้จะอมแป้งได้ดี เก็บเสียงได้ด้วย
ไม่มีคนใจสั่น ถ้าไม่รักและห่วงทำไมในตาเธอบอกว่าแอบหึงถ้าไม่รักฉันแกล้งมีใครทำไม
ไม่เรากลัวออกเลย
มึงมี
กุญแจไหม คุณเคยดูไอ้นี่ไหม Now You See Me
มายากลเหรอ
มายากลอยู่แล้วไอ้ฉากที่แบบตำรวจ มาไอ้นี่ไงแล้วเราก็บึ้ม
นิดเดียวอ๋อ Now You See Me นะ
ถอดนิ้วด้วย โอ้โห
เอาละ
เดี๋ยวต่อไปมันจะซิงแบบเห็นชัดเจนเลยพี่วอ
มันซิงท่อนไหน
ทั้งเพลงเลยค่ะ ท่องได้เลย ทั้งเพลงเลยพี่
แล้วเพลงตัว แล้วตัวไม่ท่องมาก่อนล่ะ
เธอไม่รักและห่วงทำไมในตาเธอบอกว่าแอบหึง
ถ้าไม่รักฉันแกล้งมีใครทำไมต้องเดินเดิน
ใครก็เข้ามาทักเข้ามาซักอีก ใครก็เข้ามาซ้ำเข้ามาย้ำอีกฉันเลยต้องมาถามต้องมาถามสิ
จะยอมเป็นแฟนกันได้หรือยังมันเลหรือเปล่าแค่ เธอยังไม่โอโลเลหรือเธอแกล้ง
เคลียร์เฟรมเลยครับเคลียร์เฟรมเลยค่ะ
เธอเบาๆกำลังจะเหงาจนหมดแรง
คิดว่าเพลงนี้แฟนๆเขาจะเต้นตามกันได้ไหม
เต้นได้
ผมว่า
อินวอลเลยค่ะ
มันยากแต่เอางี้ให้แนะนำถ้าเกิดเต้นอยู่บ้านคนเดียวจะเต้นแบบไหนบอกแฟนๆหน่อยจะยอมเป็นแฟนกันได้หรือยังลังเลหรือปากแข็ง เต้นงานโรงเรียนเต้นงานโรงเรียน5 6 7 8จะยอมเป็นแฟนกันได้หรือยัง
คิดถึงแม่เหรอ
งานโรงเรียนต้องร้องไห้
บนเวทีซ้อมมาแทบตายแล้วขึ้นเวที
แต่ถ้าเกิดเต้นงานคอนเสิร์ต โอ้ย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 
สักนิดสักหน่อยอ่ะ สักนิดสักหน่อย
And action
คนไม่รักเขาไม่ดูแลไม่แค่กันเก่งขนาดเนี้ยคนไม่รักฉันไม่สบายทำไมต้องห่วงอยู่ทุกทีเธอไม่รักแล้วคิดอะไรได้ไหมช่วยบอกกันหน่อยเซ่ทำแบบนี้รู้ไหมมีคนใจสั่น
ถ้าไม่รักแล้วห่วงทำไมในตาเธอบอกว่าแอบหึง
ถ้าไม่รักฉันแกล้งมีใครทำไมในเหมือนเดิม
เพื่อนก็คอยมาทักคอยมาซักอีกเพื่อนก็คอยมาซ้ำคอยมาย้ำอีกฉันต้องมาถามต้องมาถาม
และ action
ได้หรือยังลังเลหรือเปล่า
ไม่เราไปมองกล้องกัน กูเอาไว้เต้นกล้องนี้เลย
มา
มันชิน
นะคะ
โอ้ยอย่ามาใกล้มันจะชิ้น
And action เด้ง
คนไม่รักเขาไม่โทรมาและพูดประมาขนาดนั้นคนไม่รักไม่แกล้งทำเหมือนเวลาที่เดินอยู่ข้างกัน
แล้วหวานเกินไปเราอะไรนะเราขายอะไรนะ
สายไหม
แล้วตอนเนี้ย
ลูกโป่ง ไม่เลือกงานไม่อยากจนครับผม สู้ชีวิต
ลูกโป่งมันสู้วันนี้
แล้วดูลมเนี่ย อันนี้ขนาดมีตัวถ่วงนะเนี่ย ผมก็เลยว่าจะลองดูว่าไอ้ตัวถ่วงนี้มันใช้งานได้จริงหรือเปล่า
เดี๋ยวเก็บลูกโป่งแล้วก็พักผ่อนนะคะสามคนเชิญที่ทันกับน้องการมาข้างหน้าเลยครับ
กูว่ามึงไม่ควรขายลูกโป่งตรงเนี้ย ขายปลาหมึกแผ่นปลาหมึกหดหรืออะไรฮะ
ก็ feel เหมือนกันนะนั่น
อาจจะ
หมดแน่
เขาต้องการสีไงลูก
ใครก็คอยมาท้าคอยมาซักนี่เพื่อนก็คอยมาซ้ำคอยมาย้ำอีกฉันเลยต้องมาถามต้องมาถามสิจะยอมเป็นแฟนกันได้หรือยัง
โอ้ยฉากเนี่ยน่ารัก เนี่ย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 
เปิดใจรอเธอเบาๆกำลังจะเหงาจนหมดแรงเปิดตัวได้แล้วเธอ
อย่าละ
พี่ เพลงวันนี้เป็นไงบ้าง
แต่ลายซิงค์อ่ะ จำเนื้อไม่ได้
แรงมาก
เซอร์ไพรส์อะไรอ่ะ มันเกิดน้องเหรอ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
อุ้ย อุ้ย
โย
อธิษฐานก่อน
เย้
อ่ะเป่าของคุณเนด้วยเป่าของคุณเนด้วย
ขอบคุณครับ
แฮปครับ มันจะดับแล้วอ่ะ ไปเราถึงไม่ได้เป่า
เย้
เอาละ
เย้ขอให้รักกันนานๆ
อุ้ย เอาละ ไงล่ะ
Pre birthday เหรอ
Pre birthday Pre birthday พรุ่งนี้เป็นวันเกิดนะ ขอบคุณทุกคนมาก
ปิดรายการยังปิดรายการก่อนเร็วครับ
ยังไม่
มาปิดรายการ
24ปุ๊บเอิดละ
อุ้ยฝากปิดรายการปิดรายการให้แฟนหน่อยอ่ะ ปิดให้แฟนหน่อยอ่ะ
สำหรับบอกครับวันนี้นะครับก็เป็นเบื้องหลังของเพลงเปิดตัวได้แล้ว
ก็เปิดตัวยังเปิดตัวยัง
แล้วเปิดยัง
เพลงเฉยๆ
โอเค
เปิดตัว
ฉันน่ะชอบหลังกล้องจังเลย
โอเคครับผมก็คลิปหน้าวอลคราฟจะเป็นอะไรยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องของ WAR WANARAT ไปด้วยนะฮะ
อุ้ย
เป็นพิธีกรแทนแล้ว
คลิปหน้าวอลคราฟจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามจิตยางกัน
เอ้าเฮ้ย ก็ต้องขายคู่กันไง
มันก็ไปได้หมดแหละ
โอเค
ฝากไปทั้งหมดเลย
แล้วฝากรายการใหม่ของพี่อั๋นด้วย
ไม่มี
The Host
อุ้ย The Host
The Host
อ่ะแล้วให้เลือก The Host หรือจะ The Massage
เอาล่ะ
มันได้ทั้งสองเลย เข้าใจไหมแล้วแต่แบบบางวันไหนเมื่อยก็ The Massage ได้ถ้าวันไหนแบบว่าแค่อยากเสียตังค์ก็ The Host
โอเค
ไปฮะ
เอาแขก
ขอดูหน่อย
ขาดเยอะเลย
ลงมา
นะนั่งไปอ่ะปอก
มันดื้ออ่ะ
มานี่มา
ขาดเยอะ
มันดื้อ
ธรรมดา
โอ๊ย
ปลาส้มอยากได้กางเกงขาสั้นเหรอ
ฉันอยากมากแม่อีดอก
เข้าร่มก่อนป้า
หรือว่าชายหาดเราก็เป็นกางเกงขาสั้น
ขาสั้นไปเป็น
หรือเราไม่ต้องใส่เราใส่เกงในว่ายน้ำเลยไหมเอาทาแขนก่อนพี่วอไปเลย
แสบอ่ะ
ทาไปเลยทาไป
อุ้ย ไม่แดดเยอะมาก แดงหมดเลย โอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเบื้องหลัง MV เพลงเปิดตัวได้แล้วเนาะซึ่งเขาก็ได้เปิดตัวไปแล้วนะคะ <laughs> อ้าวเพื่อนๆจ๋าน่ารักมากๆ เราได้ดูเบื้องหน้าไปแล้ว แล้วก็พอยิ่งเรามาดูเบื้องหลังอย่างเงี้ยโอ้โฮน้องๆก็เต็มที่มากๆนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พวกเธอไม่ควรนะคะ ก็คือเธอจำเนื้อเพลงตัวเองไม่ได้วันที่เธอมาถ่าย MV เหรอ ตลกนะเธอ เธอต้องท่องมานะจ๊ะลูกจ๋าอะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวมีคลิปอะไรต่อจากนี้นุ้ยอาจจะแบบทำย้อนหลังไปหน่อยนะคะ ก็มาฝากติดตามแล้วก็มาดูมาฟินมาจิ้นไปพร้อมๆกันเนาะอะเพื่อนๆจ๋าวันนี้ก็ happy ยิ้มตลอดคลิปเลยนะคะ กับความน่ารักของหยิ่นวอร์เนาะแล้วก็ความชงเข้มของคนหลังกล้องนะคะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปสนุกๆแบบนี้นะคะ โอเคจ้ะเพื่อนวันนี้นุ้ยขอตัวลาไปก่อนฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้าบ๊ายบาย